สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนแลงๆ ครับผม 5 โมงกว่าแล้วครับผม ก็บรรยากาศมื้อนี้ก็ตะเว็นยังบ่ตกดินครับผม มื้อนี้ใส่ภาษาอีสานครับ เฮ็ดกับข้าวอีสานมื้อนี้ครับผม มีเมนูแกงหน่อไม้ครับ แกงเปอะ แกงเปอะแบบอีสานบ้านเฮาเลยครับผม สูตรบ้านๆ สูตรอุบลราชธานีเลยครับ สูตรที่บ้านผมเอง บ่แม่นสูตรอุบลหรอก กะมาเบิ่งกันครับผม กะบรรยากาศมื้อนี้กะฮ้อนครับ เหงื่อแตกซิกๆ เลยครับ ไปนัดมาเลยซื้อหน่อไม้มาครับ คือจะกินแกงหน่อไม้เนาะ แต่ก็บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวครับ อันนี้บ่ได้แช่ไว้ บ่คิดว่าสิมีหน่อไม้เนาะ ก็เลยบ่แช่ครับผม ก็เลยกินกับข้าวเจ้าข้าวสวยก็ได้ แล้วก็เลยได้หน่อไม้มาสองหน่อ 30 บาท โล 25 บาทครับ โลกว่าๆ ก็ซื้อมา ซื้อยานางมาครับ ซื้อยานาง ซื้อผักกะแยงมาครับ ผักกะแยงสดมา ยานาง 10 บาทกำหนึ่ง ให้แม่บ้านเพิ่นปั่นน้ำให้อยู่ครับ แล้วผักกะแยงแม่บ้านบ่กินนำ เพิ่นว่าเหม็น ก็สิใส่ผักอีตู่ให้เพิ่นครับ ผักอีตู่ข้างหลัง แล้วก็ได้เห็ดนางฟ้าบ่ นางฟ้านางรมแพ็คหนึ่งครับผม บ่ใส่หยังหลาย กับบักบวบหอมครับผม บักบวบหอมสิใส่เนาะ ต้นที่ปลูกไว้เนี่ย เขาก็ออกดอกครับผม เพิ่งจะออกดอกมื้อเช้านี้เหลืองแล้วครับ สามสี่ยอดอะขึ้นเริ่มสูงแล้วเนาะ นี่ครับ บักบวบหอม ปลูกไว้ถ้ากินครับผม เพราะว่าต้นไม้มันตายแล้ว จะบ่ฮู้ว่ามันสิรอดฝนบ่ เพราะว่าลมมันแฮงครับผม เกิดว่าใบมันหนาเต็มปุ๊บ อาจสิล้มก็ได้ครับ ล้มก็บ่เป็นหยังครับ บ่เสียดาย ถือว่าได้กินจักสามสี่หน่วยนี่ก็ สามสี่ลูกก็ดีแล้วครับผม เพราะว่าซื้อมาห่อละ 10 บาทเองเนาะ ก็เหลืออยู่ครับ ปลูกไว้ประมาณ 7-8 เม็ดเนี่ยครับ เม็ดมัน มันก็ขึ้นทุกต้นอยู่ครับ แต่ว่ามันเบียดกัน ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิย้ายไปไสครับ ขี้คร้านเฮ็ดค้างเฮ็ดคาวให้มันเนาะ ก็มื้อนี้ครับ กำลังต้มหน่อไม้อยู่ครับผม หั่นสับอยู่ ก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งครับ เพราะฟังเพลงอยู่หั่น <laughs> ลืมคิดพ้อครับ ก็เลยว่ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม ว่ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหยังเนาะครับ ไปเบิ่งกันครับผม ครับ เฮ็ดกับข้าว อันนี้เปิดเบาะครับ 982 ไว้ เอาแบตเพิ่นบ่ค่อยอันนี้ครับ เปิดไฟลงไฟเลี้ยวบ่ค่อยได้ ก็เลยเอาถอดแบตเพิ่นครับ ไปชาร์จครับข้างบน คันนี้ก็ยังอยู่ครับ 400 ใส่พัดลมเป่าครับผม เพราะว่า <laughs> ถ่านบ่ค่อยติดครับว่าหั่น ก็เลยใส่พัดลมเป่าเอาเนาะ เบิ่งหม้อครับ หม้อเดือดยัง น่าสิได้นะครับ นี่ครับ หน่อไม้สองหน่อครับผม ก็ได้ประมาณสักหม้อหนึ่งครับ ใส่ผักใส่เห็ดใส่นั่นใส่นี่ลงไปก็น่าสิได้พอดีกินครับผม ไปครับ เดี๋ยวเบิ่งมันต้มก่อนเนาะ พาเบิ่งนี่ครับ ขี้นกครับ ขี้นกขอด ถ้าบ้านผมเอิ้นนกแคดกวดครับ นกแคดกวดไทเหลือง อันที่ตัวเหลืองๆ ครับ นกกอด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  นกขอดครับผม มันนอนอยู่พุ้นครับ พัดลมคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ พัดลมแอร์ เบิ่งลูกมัน ขอยืมหน่อย จักตัวหนอ สองตัว กำลังใหญ่ครับผม มันก็มาอยู่ครับ นี่เอาอาหารมาให้มัน <laughs> มื้อวานนี่ครับ เมื่อคืนนี่มาจับเบิ่งครับ ปิดไว้แล้วจับเบิ่งแม่มัน เบิ่งว่าแม่สิมากกลูก มากกอยู่ครับ ก็นี่ครับ ขี้เขา เขามานอนจั่งซี้ก็บ่ห่วงครับ ไก่ก็นอนอยู่นี่เนาะ นี่เขามาง่อยปุ๊บกระโดดขึ้นนั่นเนาะ แต่ว่าถ้าไปนอนอกไก่ข้างบน ข้างหน้าข้างหลังนี่บ่ได้ครับผม หนังติกหวดเอา ก็บ่เฮ็ดเพิ่นครับ เพิ่นมาอาศัยอยู่ก็ให้เพิ่นอยู่ครับ เพื่อความปลอดภัยของเพิ่น นี่นะครับ บรรยากาศบ้านๆ เนาะ นะครับ เห็นไหมครับนะ ปลานิ่วครับผม เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเนาะ แวบ ก็ซูมได้หน่อยเนาะ เดี๋ยวนะครับ ขอซูมอีกจักหน่อยก่อน เห็นไหมครับ ครับ ตรงกลางครับ นกอัญชันครับผม นกชิงชัน นกอัญชันเพิ่นครับ ไปละ หายแล้ว นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดฮังครับผม เนาะ เพิ่นเฮ็ดฮังอยู่นี่ครับ ก็น่าสิไข่แล้วครับ โล่งๆ ครับผม มันได้นั่งโล่งๆ ครับ บางแดดออกฝนตกเพิ่นก็นอนกกไข่เพิ่นอยู่นี่แหละครับผม ก็บ่รบกวนเพิ่นเนาะ ก็พอได้เบิ่งครับผม พอได้แบบว่าวิวัฒนาการของสัตว์นกน้ำเนาะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับ หงอนแดงๆ ครับ หงอนแดงๆ มันเอิ้นนกหยังหนอ นกอีหลุ่มก็บ่แม่นเนาะ ก็เห็นฮังอยู่ครับ เห็นลูกเห็นหยังมันก็แล่นกันเกลียวๆ ครับ นกกวักก็แล่นครับนี่ สี่คอกที่เคยถ่ายให้เบิ่งแต่ก่อนนะครับ ลูกสี่ตัวพ่อแม่ลูก ตอนนี้แล่นออกใต้ถงใต้ถุนนะครับ มากินข้าวกินนั่นกินนี่หกแถวๆ นี้เนาะ บางเทื่อก็เป็นข้าวแห้งข้าวเหนียวแห้ง บางเทื่อก็มาโปรยๆๆ แถวทิ้งไว้แถวนี้ครับ แต่ซังอย่างเดียวครับ นกพิราบกับนกเขา นกเขาไฟ นกเขาขี้กระตือครับ บ้านผมเอิ้นน่ะ คุกๆๆๆ นะครับ รำคาญมัน นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวต่อก่อนครับผม ยังมีน้องฝานบวบครับ ฝานบวบแล้วก็ตัดขาเห็ดครับผม ครับ กะเห็ดนางฟ้าเนาะ กะแพ็คหนึ่งครับผม ได้ประมาณนี้ครับผม แต่ว่านี่เป็นบวบครับ บวบหอม ผิวบ่งามครับ ขูดผิวออกก่อน ขูดผิวออกนิดนึงครับผม ผิวบ่งามเนาะ ก็ตอนนี้ก็หน่อไม้ก็เดือดเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำจักน้ำหนึ่ง บ่ฮู้ว่ามันขมหรือบ่ขม เลยบ่ชิมครับผม แต่ว่าต้มให้ไซยาไนด์มันออกเบิดก่อนครับ เดี๋ยวขูดผิวบวบก่อนครับผม ฝานบวบเนาะ เสียงข้างบนก็แม่บ้านปั่นยานางให้ครับ ผมนี่ก็นะ หม้อหน่อไม้ โอ้ย คือบางยากขนาดเนาะ มือกล้องก็ได้ เอาเบิ่งบวบก่อนครับผม บวบหน่วยใหญ่ครับ แต่ว่าอ่อนอยู่ เขาก็สิเฮ็ดเป็นตอน เอาสองหน่วยครับ สองลูก ตัวสีเหลืองๆ บ่แก่ครับผม เป็นบวบพันธุ์ใหญ่พันธุ์ยาวครับ บ่คือบวบแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮามันก็แก่แล้วเนาะ เอาตอนที่ใหญ่จักหน่อย สองหน่วยก็เต็มหม้อแล้วครับ เสียงปั่นน้ำยานางครับผม เดี๋ยวแต่ขึ้นไปตำข้าวเบือกับ โอ้ ตอนใหญ่แต่เข้าปากหลุมเนาะ ไปปั่น ตำข้าวเบือกับมาปรุงครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาแกงครับ หน่อไม้ก็เนาะ สองน้ำนะครับผม ไปเอาน้ำออกแล้วเนาะ แกงครับ น้ำข้าวเบือครับ ข้าวเบือตำใส่น้ำยานางลงเนาะ ใส่พริกนิดนึงครับผม เทลงไปเลยครับ แซ่บสุด อย่าให้เว้า คนจักหน่อยครับผม รอน้ำเดือดจักหน่อยครับ เอาผักลงเนาะ น้ำกะพออุจุ นี่แหละครับ แกงเฮาก็มีหยังหลาย เครื่องปรุงเฮาก็มีแค่ผงนัวเนาะ ชูรสครับผม มีปลาแดกปรุงรสครับ ปลาร้าปรุงรส ปรุงปลาแดกขวดนะครับผม มีปลาแดกตอนเนาะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงครับผม เกลือนิดนึงครับผม ก็ประมาณแค่นี้แหละครับ บ่ได้ใส่หยังพิเศษเพิ่มเติมครับผม เนื้อสัตว์ก็บ่มีครับ นอกจากปลาแดก จะใส่ผักก็มีบวบครับผม บวบแล้วก็เห็ดครับ แล้วก็พริกขี้หนูหอมครับ พริกหลอเนาะ ใส่เอิ้นพริกหลอครับ แถวบ้านเอิ้นพริกหลอกันครับ บ่มีพริกกะเหรี่ยงครับ แล้วก็สิใส่อิหยังอะ ผักอีตู่ครับผม แมงลักเนาะ แต่ว่าผมสิใส่ผักกะแยงครับผม มีผักกะแยงสดอยู่กำหนึ่ง หอมๆ ครับผม จะมาเบิ่งกันครับผม ให้หม้อเดือดก่อนครับ แล้วชิมรสชาตินำกันครับผม ครับผม หม้อกะเดือดเต็มที่แล้วครับผม เดี๋ยวยังบ่ได้ชิมครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมแป๊บหนึ่งครับ บ้านๆ เนาะ ว่าสิบ่ใส่เนื้อสัตว์ก็พอดีมีพุงแซลมอนครับ พุงแซลมอนเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยเอาลงมาใส่เบิ่งมันสิเข้ากันบ่ครับผม ขอชิมก่อนครับ แป๊บหนึ่งยังใส่ผัก แซ่บเลยครับ แต่ว่า <coughs> จืดไปนิดนึงเนาะ ใส่ผักลงไป ใส่เห็ดก่อนครับผม เห็ดครับ ทั้งหาทั้งบวบหอมเนาะ หอมครับผม ใส่ลงไปครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงครับ ตอนถ่ายทำเนาะ ใส่แล้วครับผม เดี๋ยวเติมปรุงรสชาติใหม่นะครับ รอสักพักหนึ่งครับผม ระหว่างพักหาหม้อเดือดเนาะ จั่งสิใส่ผักอีตู่ ผักอันนี้ซิบอีกรอบหนึ่งครับผม ได้ปรุงรสอีกรอบหนึ่ง พามาเบิ่งบรรยากาศครับผม นกนอนเนาะ เสียงเฮ็ดแจ๋วเลยครับ เห็นบ่ครับ ฮังนกเนาะ นกกระจาบบ่ นกกระจาบครับผม ฮังนกกระจาบครับ นี่ต้นกระทุ่มนี่ก็มีครับ เบิ่งต้นกระท่อมใบนี้ครับ เตือนเลยครับ มันมาเอาใบกระท่อมของเฮือนเพิ่นเนาะ เฮือนนี่เนาะ เพิ่นก็เลยผูกอันนี้ไว้ครับ สังกะสี ดึงตีแผ่นยามมื้อเช้าครับผม เพิ่นนั่ง เนี่ยครับผม บรรยากาศยามแลงๆ ครับผม มีเสียงนกเสียงหยัง บ่หั้นฮ้องแซวๆ ครับ เลยแล้วมาถ่ายให้เบิ่งครับผม ย่างมาพอดี ก็เดี๋ยวกลับไปเบิ่งอันนี้เฮาเนาะ แกงเฮา หม้อเฮา ไปครับ ไปเบิ่งหม้อแกงเฮาต่อ ครับผม ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วครับ แล้วก็บวบก็สุกแล้วครับ ใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะ เดี๋ยวเติมรสชาตินิดนึงครับผม ใส่น้ำปลาครับผม เข้มเกิน สูตรนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อครับเด้อ บางคนก็ใส่น้ำตาลเนาะ ลองคนให้เบิ่งครับผม สิมีจักรอบนึงครับ พอดีคิดเมนูได้ครับ ผักกะแยงกำหนึ่งครับ สดๆ เลย คิดเมนูได้ครับ พอดีซื้อปลาสดมาครับ พวกปลาสร้อยปลานั่นครับ มาปลาไข่มาเนาะ คือเขาเจ้ามา ก็เลยว่าสิมาหมกครับ หมกหม้อ ลองหมกหม้อ อ๋อ หม้อครับผม เดี๋ยวชิมกันครับผม เด็ดขาดแล้วครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้ก่อนเนาะ ครับ เมนูที่สองครับผม ย่างปลาครับ ว่าสิทอดเอาแล้ว มาเลยว่าลองย่างเบิ่งครับผม ปลาเค็มปลาแห้งครับ พวกปลาขาวปลาสร้อยครับ แค่นี้นะครับ มีเมนูที่สามอีกนิดนึงเนาะครับเนาะ หมกปลาสร้อยครับ ใส่ผักกะแยงหอมๆ นี่ก็ย่างครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งปลาแดดเดียวครับผม ไฟอ่อนๆ อยู่เนาะ ก็เลยย่างนี่ก่อนครับผม เดี๋ยวเอาแกงเปอะแกงหน่อไม้ขึ้นไปแล้วครับผม เอาย่างครับ กำลังหอมเลยครับ ปลากำลังมันเลยครับหน้านี้ ไข่เต็มครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแห้งเพิ่นบ่ไข่เต็มครับ นี่ครับ เหลืองงามๆ ครับ ถ้าทอดก็ได้อยู่ครับ ลองย่างกินเบิ่งครับผม ถ้ามันแซ่บก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดแล้วก็เข้าตู้ไว้ครับ สามจานครับ ซื้อไปเป็นจาน สามจาน 50 บาทครับ ได้ปลาสดอีกสามจานครับ 100 หน่อไม้เนาะ ซื้อเครื่องรวมๆ แล้วก็บ่ปานใดครับ กินได้สองมื้อ 2 วัน ประมาณ 2 วันเนาะ ก็พอได้อยู่ครับผม ก็ประหยัดแหน่ เซฟๆ แหน่ครับ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอาครับผม เพราะไปซื้อตลาดก็แกงถุงก็ 40 บาท 50 บาทนะครับ ทุกมื้อนี้เนาะ ก็บ่ไหวครับผม เพราะว่ากินมื้อเดียวเนาะ กิน มันก็กินสองอย่างเนี่ยก็ 80 บาท แล้วมาหุงข้าวมานั่นมานี่เนาะ เราซื้อจั่งซี้มาก็รวมแล้วก็พอๆ กันครับ แต่ว่ามันสิแซ่บกว่า เพราะว่าเราอยากกินหยังเรากินครับ อาหารอีสานเนาะครับเนาะ อย่าเบิ่งเมนูที่สามกันครับ ครับ เมนูที่สามเรากำลังโขลกอยู่ครับ <laughs> อาจจะสั่นนิดนึงเนาะ นี่นะครับผม เมนูที่สามเรากะสิหมกปลาครับ หมกหม้อครับ หมกหม้อใส่ผักกะแยงหอมๆ ครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ไป จะมาลุ้นมากินนำกันครับผม ครับ ก็เมนูที่สามเฮาก็คือหมกปลาครับ หมกหม้อเนาะ หมกปลาไข่ครับผม กำลังน้ำกำลังเดือดครับ ใส่น้ำหลายนิดนึงครับผม ย้านปลาบ่สุกเนาะ ก็ใส่ผักกะแยงครับ เขียวๆ ก็บ่มีหยังหลายครับผม ใส่ไปก็คือผักกะแยง มีตำพริกแห้งครับผม พริกแห้ง หัวสิงไคเนาะ ตะไคร้ครับ แล้วก็กระเทียมครับผม แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ชูรสครับผม ยังบ่ได้ใส่น้ำปลากับน้ำปลาแดกเนาะ น้ำปลาร้าครับผม ก็ลองชิมก่อนครับผมว่า เพราะว่าอยากให้เป็นรสชาติแบบบ้านๆ ที่สุดครับผม ถึงปลามันสิเป็นปลาในลุ่มน้ำ บ่คือปลาขาวมน ปลาขาวสร้อยบ้านเฮาเนาะ ลองหมกหม้อเบิ่งครับผม ก็เฮ็ดหลายเทื่อแล้วครับ แล้วก็แล้วแต่ปลาสดบ่สดครับผม เอามาประมาณเจ็ดแปดตัวครับผม ปลาไข่ทั้งนั้นนะครับผม ปลาน้ำแดงเนาะ ปลาเพิ่นแบบว่าชาวประมงพื้นบ้านครับผม เพิ่นก็จับนำตามแม่น้ำท่าจีนนะครับ แม่น้ำสองพี่น้อง แม่น้ำท่าจีนนี่แหละครับ เพิ่นจับมาก็ เพิ่นก็จับแบบใส่ตะข่ายดักนี่ครับ ธรรมชาติครับ ตะข่าย 3 เส้น 4 เส้น 5 เส้นนะครับผม เพิ่นได้มาก็ไปซื้อนำเพิ่นครับ แล้วปลาแห้ง ปลาเค็ม ปลาย่าง ปลาแห้งเมื่อกี้เนาะ ปลาแดดเดียวนะ ก็ซื้อนำเพิ่นนะครับผม ไป จั่งมาเบิ่งกันครับ หน้าตารสชาติจะออกมาเป็นแบบใดครับผม ครับ ตอนนี้ก็หมกหม้อหมกปลากันแล้วครับ อันนี้เป็นนมนี่ครับ บักเขือคืนครับผม ใส่บักเขือ จะคืนบ่คืนครับผม ใส่ไปร้อยซิมนะครับเนี่ย ว่าย่านไข่มันบ่สุกครับ แซ่บครับผม แซ่บ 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 น้ำออเจาะจักหน่อย บ่ออเจาะครับ อุจุเลยแหละครับ ก็เดี๋ยวปลากระเปือเนาะ เป็นพอปลาเก็ดครับผม เดี๋ยวปะ จะไปขึ้นไปเบิ่งก็กินข้าวนำกันเนาะครับเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวปรุงหม้อแล้วก็สิขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมพาข้าวกินข้าวกันนำกันครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ เดิก มืดแน่ค่ำแน่จักหน่อยก็มากินพร้อมกันครับ ครับผมขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ เพราะว่าตอนกินข้าวเนาะ บ่ได้เบิ่งครับผม กินข้าวแล้วล่ะครับผม ก็มีทั้งเสียงเพลง เสียงนั้นเสียงนี้ครับผม ก็เลยบ่กล้าถ่ายครับผม ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับผม บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ กับข้าวมีหยังแหน่เนาะ ก็เห็นตามเห็นนะครับผม ก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เดี๋ยวก็อาบน้ำครับ นอนครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ครับผม ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี โชคดี มีความสุขครับผม พ้อกัน EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ